เจ้าของธุรกิจรับเหมามือใหม่ อยากเริ่มต้นรับงาน แต่ไม่รู้ต้องทำอะไรบ้าง ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ FlowAccount Audio Blog เรื่องบัญชีภาษีที่เราอยากเล่าให้คุณฟัง จริงๆ แล้วการเริ่มต้นรับงานหรือรับเงินจากธุรกิจรับเหมาก่อสร้างไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ถ้าเราเข้าใจทางเดินของเอกสารแล้วทำงานให้เป็นระบบ คลิปนี้เลยจะมาช่วยให้ผู้รับเหมามือใหม่ เริ่มต้นรับงานตั้งแต่ต้นจนจบใน 4 ขั้นตอน ถ้าพร้อมแล้วมาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนที่ 1 การเปิดใบเสนอราคา อยากได้งานก็ต้องรู้จักวิธีการเปิดใบเสนอราคานะคะ ซึ่งงานรับเหมาก่อสร้างเป็นงานที่มีมูลค่าสูง คนจ้างเองก็ต้องเปรียบเทียบราคาผู้รับเหมาหลายๆเจ้าด้วยใช่ไหมคะ และก็อาจจะใช้เวลานานในการพูดคุยหรือว่าตัดสินใจ ดังนั้นเทคนิคสำคัญในการรับงานรับเงินอย่างแรก ก็คือการรู้จักใบเสนอราคา และเปิดใบเสนอราคาให้ครบถ้วนถูกต้องและทันเวลานั่นเองค่ะ ซึ่งใบเสนอราคาที่ถูกใจลูกค้า ก็ไม่จำเป็นต้องเสนอราคาที่ถูกมากเสมอไปนะคะ เพราะลูกค้าย่อมเลือกผู้รับเหมาที่น่าเชื่อถือ ทำงานเป็นระบบ และเก็บรายละเอียดปลีกย่อยของงานก่อสร้างได้ครบถ้วนนั่นเองค่ะ ฉะนั้นทุกครั้งที่ออกใบเสนอราคาให้ลูกค้า อย่าลืมระบุข้อความเหล่านี้ไว้ด้วยนะคะ เริ่มที่ชื่อที่อยู่ลูกค้า รายละเอียดผู้รับเหมาและเบอร์ติดต่อ รายละเอียดงานควรระบุว่าใบเสนอราคานี้เราจะทำงานอะไรบ้าง และถ้าให้ดีนะคะ ควรระบุวันที่คาดว่างานจะเสร็จลงไปด้วยค่ะ ต่อมาคือเงื่อนไขการชำระเงินที่เว้นระยะรอการชำระเงินให้ หรือที่เรียกกันว่า credit term นั่นเองค่ะ และสุดท้ายคืออายุการใช้งานของใบเสนอราคานี้ เช่น ระบุไว้ว่าราคานี้ใช้เสนอสำหรับ 30 วันเท่านั้น เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยรีบตัดสินใจรับงานเราเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าเขียนใบเสนอราคาด้วยลายมือเด็ดขาดค่ะ เพราะถ้าในมุมมองลูกค้าเนี่ย หากเราจะจ่ายเงินให้ใครมาก่อสร้างบ้านเราในราคา 1 ล้านบาท เราก็ต้องคาดหวังว่าจะได้รับเอกสารที่น่าเชื่อถือจากผู้รับเหมาใช่ไหมคะ สุดท้ายถ้าเราทำใบเสนอราคาเรียบร้อย ลูกค้าตกลงจ้างงานก็อย่าลืมให้ลูกค้าเซ็นยืนยันการจ้างงานในใบเสนอราคาด้วยนะคะ เพื่อเอาไว้เป็นหลักฐานสำคัญทางกฎหมาย ส่วนรายละเอียดการรับเหมาก็จะต้องทำเป็นสัญญาการก่อสร้าง ฉบับเต็มขึ้นมาประกอบกันในขั้นตอนถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ต้นทุนการรับเหมาต้องเก็บเอกสารให้ครบค่ะ เมื่อเราเริ่มต้นรับงาน ผู้รับเหมาจะต้องลงทุนซื้อวัสดุก่อสร้าง อุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงการจ้างช่างมาทำงานด้วยใช่ไหมคะ แต่เราจะเก็บต้นทุนและค่าใช้จ่ายที่มากมายเหล่านี้ยังไงให้ไม่งง เพราะนี่คือปัญหาของผู้ประกอบการรับเหมาส่วนใหญ่เลยค่ะ ที่ไม่เข้าใจว่าวิธีการเก็บเอกสาร และไม่เข้าใจว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นในงานรับเหมานี้เป็นเท่าไหร่ จนบางครั้งทำให้ขาดทุนแบบไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งเทคนิคง่ายๆ ในการจัดการต้นทุนรับเหมา เราก็สามารถใช้ FlowAccount มาช่วยจดบันทึกต้นทุนและค่าใช้จ่ายแบบง่ายๆ โดยแบ่งออกเป็น 2 หมวดใหญ่ๆ ตามนี้ค่ะ หมวดที่ 1 ซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง ทุกครั้งที่ซื้อของต้องขอใบกำกับภาษีหรือใบเสร็จรับเงินจากซัพพลายเออร์มาเก็บเป็นหลักฐานเพื่อจดบันทึกบัญชีทุกครั้งนะคะ หมวดที่ 2 การจ้างบริการ ยกตัวอย่างเช่น จ้างเหมาช่าง หรือบริการจากซัพพลายเออร์อื่น นอกจากจะต้องเก็บหลักฐานใบเสร็จรับเงินหรือใบสำคัญรับเงินแล้ว ก็อย่าลืมทำเอกสารหักณที่จ่ายทุกครั้ง เพื่อส่งให้ซัพพลายเออร์และยื่นภาษีในเดือนถัดไปด้วยค่ะ สำหรับขั้นตอนที่ 3 แบ่งวางบิลเป็นงวดตามงานที่เสร็จ ความยุ่งยากของงานรับเหมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือการวางบิลหรือแจ้งหนี้ลูกค้าค่ะ เพราะเราไม่สามารถทำทีเดียวได้ 100% ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเมื่องานเสร็จแต่ละงวด เราก็ต้องออกใบแจ้งหนี้หรือใบวางบิลเพื่อรอรับเงินจากลูกค้าค่ะ โดยการออกใบแจ้งหนี้หรือใบวางบิล เป็นเอกสารสำคัญทางธุรกิจที่จะช่วยยืนยันว่าเรามีลูกหนี้เกิดขึ้นแล้ว และผู้รับเหมามีสิทธิ์ได้รับเงินจากการรับเหมาก่อสร้างแล้วนะคะ ซึ่งก็หมายความว่า ถ้างานแต่ละงวดเสร็จแล้ว เราต้องรีบทำเอกสารใบแจ้งหนี้หรือใบวางบิล ส่งให้ลูกค้าทันทีค่ะ ซึ่ง FlowAccount ก็สามารถออกเอกสารใบแจ้งหนี้หรือใบวางบิล ต่อจากใบเสนอราคาได้ง่ายๆ และยังเลือกแบ่งชำระเงินเป็นงวดๆได้อีกด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราไม่สับสนว่าลูกค้ารายนี้เรียกเก็บเงินไปแล้วเท่าไหร่ และยังเหลือเก็บอีกเท่าไหร่ค่ะ แถมยังสามารถออกใบกำกับภาษีที่ได้รับการรับรองจาก ETDA ด้วยการส่ง e-tax invoice by email ได้เลยนะคะ ส่วนสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 การรับชำระเงิน ขั้นตอนสุดท้ายที่จะทำให้ผู้รับเหมาทุกคนหายเหนื่อย ก็คือการรับชำระเงินใช่ไหมคะ ซึ่งลูกค้าก็ควรจะมีทางเลือกสำหรับช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย และเราก็ควรให้ขั้นตอนการชำระเงินเป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้าด้วยค่ะ วิธีการหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะก็คือ การรับชำระเงินผ่านบัตรเครดิตค่ะ ซึ่งก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ชอบสะสมแต้มในบัตร หรือคนที่ไม่อยากจ่ายเงินสดทันทีนั่นเองค่ะ และ FlowAccount ก็สามารถให้ลูกค้าของคุณจ่ายเงินได้ง่ายขึ้นผ่านบัตรเครดิตที่เชื่อมต่อกับระบบ Payment Gateway ระดับโลกอย่าง Omise ได้ด้วยนะคะ สรุปแล้วขั้นตอนการเริ่มต้นรับงานรับเงินสำหรับผู้รับเหมาก่อสร้างมือใหม่ทำได้ไม่ยากถ้าเราเข้าใจเอกสารและทำงานให้เป็นระบบตาม 4 ขั้นตอนที่เล่ามานี้ค่ะ ตอนต่อไปก็ยังคงอยู่กับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตอนสุดท้ายค่ะ ที่จะมาเล่าให้ฟังว่าการโดนหักเงินประกันผลงานของธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง จะบันทึกบัญชียังไง อย่าลืมติดตามกันนะคะ และสำหรับคนที่อยากอ่านบทความนี้แบบฉบับเต็ม สามารถกดได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ FlowAccount โปรแกรมบัญชีออนไลน์ ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ ใช้ได้ทั้งบนเว็บไซต์ และในแอปมือถือ ทดลองใช้งานฟรีทุกฟังก์ชัน 30 วันค่ะ